อ้าว วันนี้มาสรงน้ำพระกัน นะครับ ต้องใส่แมส วันนี้ห้างดูโล่งหมดเลย คืออาจารย์สุพนัทไม่ได้เข้า วัดก็เนืองแน่นนะครับ เพราะโรคโควิดเยอะกันหมดเลย ตอนนี้คนเป็นโรคโควิด ดูดูห้างนี่นี่ที่ street นะฮะ นี่ street นะฮะ อธิษฐานเนาะเนาะ ตอนนี้อยู่คนเดียว นะครับนะ ใครที่ร่วมกันอธิษฐานนะ ร่วมกันอธิษฐาน แน่ ร่วมกันอธิษฐานนะครับนะ ร่วมกันอธิษฐานอ่า ที่หน้านะ อธิพระสวยมากเลยครับ อธิษฐานขอให้ทุกท่านมีความสุข แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะ อ่า ขอบารมีนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านะขอพระแม่คงคาอัญเชิญพระแม่คงคาส่งน้ำ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครที่กำลังเดือดร้อนใครที่กำลังทุกข์ใจอยู่ขนาดนี้นะเพราะโรคโควิดโรคร้ายก็ขอให้ถูกพระแม่คงคานะครับนะช่วยชำระล้างนะเหมือนที่ข้าพเจ้าได้กำลังส่งน้ำพระพุทธเจ้าอยู่ขณะนี้ อ่าส่ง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  อ่าอันนี้องค์ประธานสวยมากนะครับนะฮะนะนะสงอ่ะเราก็อ่ะ เราก็ไปส่งตรงอื่น ดูส่ง นะครับนะอันนี้พระประจำวันจันทร์ใครที่เกิดวันจันทร์นะครับใครที่เกิดวันจันทร์ตั้งใจอธิษฐานนะ นะใครที่เกิดวันจันทร์ตั้งใจอธิษฐานนะครับนะใครที่เกิดวันจันทร์ตั้งใจอธิษฐาน นะครับนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข นะครับนะหมดโรคหมดภัย อ่า ใครที่เกิด วันอังคารก็ตั้งใจอธิษฐานให้อยู่เย็นเป็นสุขอ่าเทวดารักษานะ ใครที่เกิดวันอังคาร โอ้โห สวยงามมากเลยนะฮะใครที่เกิดวัน น้ำจะหมดละเดี๋ยวเราต้องไปเอาน้ำมาใหม่นี่เขาจะมีน้ำบริการ มีน้ำบริการเดี๋ยวเราเรามีตู้ให้เราทำบุญ นะครับนะมีตู้ให้เราทำบุญที่นี่ดีที่นี่ตึกตึกสตรีทนี่เป็นตึกของบริษัทเบียร์ช้างนะครับ นะฮะมีครบทุกหมดนะแต่ไม่ค่อยมีคนจะเดิน นะอาหารที่นี่จะอร่อยคนที่ผ่านไปผ่านมาส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนระดับกลางถึงไฮโซแต่ก็ไม่ถึงไฮโซจะเป็นคนระดับกลางถึงก็ ถึงระดับล่างขึ้นมาแน่อธิษฐานนะครับอันนี้ปางลำพึง นะฮะเออโทษทีปางพุธ ปางวันพุธนะครับอุ้มบาท อธิษฐานนะครับนะขอให้ ท่านมีความสุขความเจริญนะหมดอย่าได้โดนโรคโควิดคุกคาม นะครับนะ อ่า อันนี้ปางวัน อันนี้ปางกลางคืน พุธกลางคืน นะฮะ หมดจากโรคร้าย โรคภัยไข้เจ็บขอพระแม่คงคาได้ส่งน้ำใต้เบื้องยุคลบาทขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า อ๋อ นะครับ อันนี้ปางวันพฤหัสนี่เป็นปางที่ของอาจารย์สุพนัทเลย อาจารย์สุพนัทเกิดวันพฤหัส นะครับ นะ ขออธิษฐานให้กับคนทั่วโลกนะ หมดทุกข์หมดโศก หมดจากโรคจากภัย อ้าว น้ำ เดี๋ยวขออีกขวดหนึ่ง ขออีกขวดหนึ่ง ขออีกขวดหนึ่ง <laughs> อย่าว่ากันนะ นะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเราทำบุญ เดี๋ยวเราทำบุญค่าน้ำ นะ เดี๋ยวทำบุญค่าน้ำ แป๊บหนึ่งนะ เราไม่เอาเปรียบเขานะ เออ เราเดี๋ยวเราทำบุญ อ่า วันพฤหัสไปละ อันนี้ประจำวันศุกร์ปางลำพึง ปางลำพึงบน ใครที่เกิดวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ นะครับ ใครที่เกิดวันศุกร์สวยมากเลยนะครับ สวยมาก สวยมากนะฮะ เอาละ นะ มาปางวันเสาร์อธิษฐานกันนะครับ ปางวันเสาร์องค์นี้สวยมากๆ สวยมากๆ ปางวันเสาร์องค์นี้สวยมากๆ เป็นปางพระนาคปก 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 แล้วเราก็ต่อไปด้วยวันอาทิตย์ อ่า วันอาทิตย์นะ คนเกิดวันอาทิตย์สวย จิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว คนเกิดวันเสาร์ก็ถือว่ามีบารมี คุ้มพระราหูจะให้คุณนะครับนะ พระเกศนะ อ๋อ อ๋อ เป็นไงบ้างครับเนี่ย นี่องค์สุดท้ายครับ สุขสงกรานต์วันนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุข ภาพชัดดีไหมครับนะฮะ เนี่ยมีแสงไฟ อา อาจารย์ก็อย่างนี้นะครับนะ มาที่นี่ชอบมาที่นี่บ่อยครับนะ มาแล้วก็รู้สึกมีความสุข เพราะว่าที่นี่คนไม่เยอะ นะครับ เนี่ยแถบแถบแถบเนี่ยอาจจะเป็นร้านอาหาร อ่า ไม่แพงครับ ราคาพื้นบ้านนะครับนะ แต่คนไม่ค่อยมาหรอก จะมาก็มาสตาร์บัคกัน มา มาจอดรถมา มาเซเว่นกัน รอบๆนี่ก็จะเป็นนี่เลยอ่ะ กัน สวยงามมาก โอ้โห นะครับ สำหรับคลิปนี้ อ่ะ มาจบที่ตรงนี้ อ่า จบตรง ตรงนี้